สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนนะจ้า มื้อนี้อ้นกะบ่มีหยังพี่น้อง คลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นอ้นก็สิมาขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อจ้า อ้นกะขอบพระคุณ ก่อนอื่นก็สิขอบพระคุณพี่แอดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อวานนี้เนาะ พี่แอดก่อนเพิ่นสิกลับเดินทาง เพิ่นก็ให้เงินอ้นไว้ซื้อนมบำรุงลูกพี่น้อง 1,000 บาท อันก็ขอบมกขอบใจพี่แอด ขอให้พี่แอดเดินทางตลอดปลอดภัย มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่แอดเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ พี่น้องเอ้ย กะสิมาขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นอุดหนุนปลากระป๋องบ่าวเตียงทองมาสองแก๊สเนาะ 200 พี่น้องเอ้ย 200 กะเพิ่นให้สี่ครอบครัวพี่น้อง เพิ่นให้ครอบครัวอ้นใหญ่ ครอบครัวสาวแก้ว ครอบครัวอ้นน้อย แล้วก็สาวน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าสาวน้อยกะเพิ่นสิเอาไว้ขายกะเอาไว้ขายกินนำแน่ สิขายกะขาย เพิ่นกะบ่ว่าหยังเนาะพี่น้องเนาะ มันกะ 50 กระป๋องพี่น้องเอ้ย อ้นคิดว่ามันกะหลายเนาะพี่น้องเนาะ กะขอบมกขอบใจพี่จอยหรือว่าเอื้อยจอยหลายๆ เด้อ เอื้อยจอยเด้อ ขอบมกขอบใจเอื้อยที่มีน้ำจิตน้ำใจอุดหนุนปลากระป๋องบ่าวเตียงทองมาสู่กินเด้อจ้า ขอบพระคุณหลายๆ เด้อเอื้อยเด้อ ขอให้เอื้อยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางไปไสก็ให้ตลอดปลอดภัย ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น เงินไหลนองทองไหลมาเด้อพี่เด้อ เด้อเอื้อยเด้อ ขอบมกขอบใจเอื้อยหลายๆ กะพี่คนนี้เพิ่นกะเคยซื้อตู้เย็นให้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นซื้อตู้เย็นให้อ้นพี่น้อง พี่จอยนี่ ตอนอ้นอยู่ห้องเช่าเนาะพี่น้องเนาะ กะเพิ่นกะติดตามอ้นในยูทูบ เบิ่งคลิปให้ตลอดเพิ่นว่า แต่กะบ่ได้คอมเมนต์หยังเนาะพี่น้องเนาะ ขอบอกขอบใจหลายๆ ปลากระป๋องบ่าวเตียงทองนี่แซ่บหลายพี่น้อง กะอ้นกะได้ปันให้แม่เฒ่าบุญมี มื้อวานนี้หั้น เพิ่นมาแวะในเฮือนสาวน้อยหั้นพี่น้องเอ้ย อ้นก็เลยแบ่งให้เพิ่นสองกระป๋องเนาะพี่น้องเนาะ ให้แม่เฒ่าบุญมีเนาะ ปลากระป๋องนี่ให้เพิ่นสองกระป๋องพี่น้อง แล้วกะสิเอาไปให้ครอบครัวสาวแปงแหน่จักห้ากระป๋องอยู่พี่น้องเด้อ นี่สิเอาไปให้อันครอบครัวสาวแปง ให้เด็กน้อยแหละพี่น้อง เพราะว่าสาวแปงเพิ่นก็บ่อยู่ดอก เพิ่นอยู่บ้านวิลาพุ้น สิให้บ่าวเต้เอาไปให้พี่น้องเอ้ย ปลากระป๋องนี่ ให้ชิมเบิ่งว่าแซ่บบ่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าแกะกินมื้อคืนนี้ มื้อคืนนี้อันตาถ้ำนางกุ้งกินปลากระป๋องนี่แหละพี่น้อง อิ่มหมดสองกระป๋องเมื่อคืนนี่ ก็เลยอิ่มเนาะ แต่ว่าแซ่บพี่น้องเอ้ย ปลากระป๋องบ่าวเตียงทองนะ อ้นกินแล้วแซ่บพี่น้อง ขอบมุกขอบใจเอื้อยเพิ่นหลายๆ แล้วก็สิเอาไปอันฝากเมือให้พ่อแอแม่จีดได้กินนำพี่น้องเอ้ย สิฝากเมือให้พ่อให้แม่กินนำเด้อ ปลากระป๋องหลายๆ นี่นะ ถ้ารับเอาของฝากเด้อ สิไปฝากเพิ่นมื้อนี้แหละพี่น้อง กะเฮาก็กินไป กะปันให้กินไปนำแน่ กะหมดไปละ 10 ป๋อง ยัง 40 กระป๋อง ว่าสิฝากเมือให้แม่นะ 20 ป๋อง แล้วกะอ้นก็สิจ่งไว้กินในเฮือนในซานนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ย ก็แบ่งเบาภาระไปหลายเติบอยู่ได้พี่น้องเอ้ย อ้นก็สิบ่ได้ลงตลาดหลายเดือน ปลากระป๋องนี่ก็เฮ็ดยำกิน คั่วใส่ผักหั้นผักนี่ก็แซ่บพี่น้อง โดยเฉพาะอ้นมักเด้อ ผักคะน้าพี่น้อง ปลากระป๋องนี่แซ่บ คั่วเอามายำเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บ แล้วก็หรือว่าเฮาไปคั่ว คั่ว คั่วแล้วเฮาเอามาป่นแบบเฮ็ดน้ำพริกน้ำหยังก็แซ่บเด้พี่น้องเด้ ปลากระป๋องนี่ก็เฮ็ดได้หลายอย่างหลายเมนูอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ขอบมุกขอบใจเอื้อยเพิ่นหลายๆ เนาะ สิปันพ่อกับแม่กินนำเด้อ อ้นก็ได้สิให้พ่อให้แม่จีดพ่อแอนำ ให้เพิ่นได้กินนำ แต่ว่าอยู่บ้านนะก็อ้นก็อยากเมือบ้านอยู่พี่น้องเอ้ย อยากเมือหาน้องหานุ่ง เพราะว่านางตุ้ยกับอันบ่าวเหม็นน่ะเพิ่นมาแต่ไทยพี่น้องเอ้ย มาแล้วว่าสิมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็สิกลับไปเฮ็ดงานอีกพี่น้อง ก็ดีใจนำน้องนำนุ่งมีเวียกมีงานเฮ็ดเนาะ อ้นก็ได้หาเงินหาคำและลูกก็ยังน้อยพี่น้องเอ้ย นะโมอะไรพี่น้อง อยู่นำแม่จีด แม่จีดเป็นคนเลี้ยงให้เนาะพี่น้องเนาะ น้องนุ่งเพิ่นก็ไปหาเงิน เดี๋ยวอ้นจักหน่อยสิออกไปอันฝากปลากระป๋องให้แม่จีดพ่อแอพี่น้องเอ้ย กะวิดสงกรานต์มาแล้วนี่กะอ้นกะสิได้แล่นเรื่องสำมะโนครัวพี่น้อง แล่นเรื่องสำมะโนครัว ให้บ่าวเต้ไปแล่นสำมะโนครัว แล้วกะสิให้แล่นเรื่องให้บ่าวเต้ไปเฮ็ดเวียกนำแน่ แต่อ้นก็โทรถามว่าสิให้บ่าวเต้นี่ไปเฮ็ดเวียกอยู่บ่อเกลือเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าช่วงนี้ก็อยากให้ผัวนี่ไปหาเงินหาคำซอย จักหน่อยอ้นก็คลอดลูกคลอดเต้าเนาะ จักหน่อยสิบ่มีเงินคลอดลูกเด้พี่น้อง ก็เลยสิให้บ่าวเต้ไปหาเงิน แล้วก็ได้โทรถามอ้าย คันสิว่าอ้ายก็ลุงเพิ่นแหละพี่น้อง ว่าเฮ็ดเวียกในบ่อเกลือหั้น แล้วมันเสี่ยง เพิ่นว่ามันเสี่ยง มันอันตราย เพิ่นว่าหา ผัวเจ้าสิเฮ็ดได้บ่ มันได้ลงฮูใด เพิ่นว่า ลงไปอยู่ในฮูน่ะ มันแบบอึดอัด แบบว่าอากาศมันบ่ปกติ อากาศบ่คงที่ บางคนน่ะลงไปแล้วเลือดดังสัตว์ออก อันนี้เว้าซะก่อน บอกซะก่อน เพิ่นว่า จักหน่อยไปฮอดแล้ว เอ้า คือบ่เห็นมาเว้าให้ฟัง คือบ่เห็นมาเล่าให้ฟัง เพิ่นว่า ก็เลยเว้าให้ฟังก่อน ว่าผู้ใดโชคดีก็โชคดีไปเนาะ อยู่ในหั้นน่ะ หว่างเดือนหลังนี่ก็ เพราะว่าลงฮูลงหยังเนาะ เกลือมันถล่มพี่น้อง ตายเก้าคน เพิ่นว่าจั่งซี้ คนตายดุได้ ตายตลอด เพิ่นว่าอยู่ในหั้นน่ะ เรือนหลังนี่เก้าคน เพิ่นว่า มันเป็นงานเสี่ยง เพิ่นว่า สิเฮ็ดบ่ เฮ็ดได้บ่ เพิ่นถามเฮาหั้นนะพี่น้อง แต่ว่าอ้นน่ะเบิ่งทรงบ่าวเต้นี่เป็นคนโตใหญ่พี่น้อง คันสิลงอุโมงค์ลงฮูลงหยังนี่ย้านยาก เพราะว่าเพิ่นก็บอกมาแล้วว่า อากาศถ่ายเทน่ะ มันบ่ปกติ มันฮ้อน ลงไปแล้วแม่นมันฮ้อน มันอ้าว มันบ่อยากมีอากาศเนาะ เพิ่นว่า บางคนลงไปก็หายใจฝืดใจตันก็ปะโหลขึ้นมาพี่น้อง บางคนก็ไปเฮ็ดบ่ฮอดมื้อก็ได้กลับมา บางคนก็เฮ็ดอันได้ 3 มื้อทนบ่ไหวก็เมือเนาะพี่น้องเนาะ แต่เพิ่นน่ะอยู่หลายแล้วเพิ่นชิน เพิ่นว่ามันชินกับเพิ่นแล้ว แล้วบ่เป็นหยัง เพิ่นว่า เพิ่นน่ะ มันชินกับโตของเพิ่นเนาะ แต่ว่าคันว่าผัวโตสิมาเฮ็ดก็มาเฮ็ด เพิ่นเว้าหา มาลองเบิ่ง เฮ็ดบ่ได้ก็กลับเมือ แต่ว่าการที่เฮาสิไป เฮาก็ต้องแล่นประบอกประวัติไป ก็สิอันนั้นอยู่พี่น้องเอ้ย ก็สิเสียเงินหลายอยู่เนาะ แล่นเข้าประวัตินี่ก็ เพิ่นเว้าสิหมดวันนี้แหละ แล่นประบอกประวัตินี่มีใบยั่งยืนที่อยู่ ใบประกันสังคม แล้วก็ใบกวดสุขภาพ แล้วก็มีใบหยังอีก มีสี่ใบ เพิ่นว่า สิหมดบ่หลายดอกแล่นน่ะ เพิ่นว่าแล่นประวัติเข้าไปเฮ็ดงานอยู่หั่นน่ะ แต่ว่าถ้าเว้าพื้นเนาะ ไปเฮ็ดเวียกอยู่หั่น แต่ว่ามีการแบบเกิดอุบัติเหตุหยังก็เพิ่นก็มีอิหยัง มีอัน เฮามีใบประกันสังคมเด้พี่น้อง เพิ่นก็สิได้เฮ็ดให้เฮา นั่นแหละ ฟังเบิ่งพี่น้อง บ่าวเต้ก็มันเสี่ยงหลาย เพิ่นก็บ่อยากไป เพราะว่าคืออ้นก็ถือพา แต่ว่าบ่าวตาถ้ำนี่ก็สิไป เพราะว่างานอยู่หั่นน่ะออกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ คือบ่าวตาถ้ำออกแล้ว บ่าวตาถ้ำบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่ตรงนั้นแล้ว เพิ่นสิเมือบ้าน สิเมือเฮ็ดอยู่พุ้นแหละ อยู่บ่อเกลือ แต่มันงานเสี่ยงหลาย อ้นก็เลยว่าให้เพิ่นน่ะหางานให้บ่าวถ้ำนี่หาอยู่เทิงเอา บ่าวเต้ก็อยากให้หาอยู่เทิงเอาพี่น้อง ก็เบิ่งซะก่อนว่าสิไปเฮ็ดตัวใดกันแท้เนาะ แล้วก็มันก็มีหลายอย่างอยู่พี่น้อง เวียกนะ หนึ่ง อ้นก็อยากให้บ่าวเต้ไปไทยแน่ เพราะว่าสิ้นเดือนนี้ผัวสาวแก้วสิมา ผัวสาวแก้วสิมา แล้วผัวสาวแก้วสิกลับไปเฮ็ดงานอีก แล้วอ้นคิดว่าสิเอาบ่าวเต้นี่ไปเฮ็ดงานนำบ่าวเพ็ญพี่น้อง เฮ็ดนำอ้ายเพ็ญเนาะพี่น้องเนาะ ผัวสาวแก้วนี้ เบิ่งก่อนพี่น้อง ว่าสิไปตัวใดกันแท้ บ่าวเต้น่ะบ่อยากไปไกล ว่าซี่ซะ อยากอยู่ อยากหาเวียกงานเฮ็ดหยังอยู่แถวนี้ แต่คืออยู่บ้านเฮาคือมันคือฮู้หั้นแหละพี่น้อง มันได้น้อยพี่น้องเอ้ย มันได้น้อย บัดนี้งานที่ได้เงินเดือนสิหลายๆแน่ผัดมันเสี่ยงพี่น้อง คืออ้นเว้าหั้นแหละเนาะ เอ้า คลิปนี้อ้นก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อ แล้วก็ขอขอบมุกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีทั้งสอง แล้วก็ขอบมุกขอบใจ FC เบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เด้อจ้า ขอบพระคุณ FC เบิดทุกผู้ทุกคน ขอให้ FC เบิดทุกผู้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางตลอดปลอดภัย มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ เอาลาไปก่อนพี่น้อง สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย